หุ้ยจะเก๋โคตรเท่โอ้ร่างนี้ไงที่เห็นในเพลงอ่ะ
อืม
เจ้าโคตรเท่เลยสัตว์
ไม่มันลบ
เชี่ยโคตรเท่เลย
อ้ายหดหู่จังเว้ย
เออ
โอ้ยโหดหูจังเว้ยเฮ้ยโหดหูจังเว้ย
ใกล้ตัวมันด้วยอย่าลืมหนุนหลังฉันนะ
น่ารำคาญเว้ย
ไม่เท่ว่ะเรื่องเชี่ยเลยนี่ไม่โคตรเท่เลยอ่ะ สวัสดีครับเรียกผมว่าโจนนะครับผมแล้วจากตอนที่แล้วที่ผม reaction ไปนะครับผมกระแสค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับคนชอบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมกับการ reaction ของผมผมก็เลยพยายามจะลงต่อให้ถี่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผมแต่ว่ามันอาจจะนานหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะยุ่งๆมากๆเลยนะครับผม แล้วตอนที่แล้วนะมีคนถามว่าทำไมพี่ถึงเอาปกดันดาดันอ่ะขึ้นหน้าจอของพี่มันบังๆใช่ไหม เพราะว่าหนึ่งเลยครับผมอย่างที่ทุกคนรู้กันมันติดลิขสิทธิ์ครับผม มัน มันไม่ใช่ว่ามันเปิดเงินไม่ได้หรืออะไรนะคือมันลงคลิปไม่ได้เลยนะครับสมมุติถ้ามันไม่มีมันลงคลิปไม่ได้เลยนะครับผมลองมาแล้วนะครับ แล้วก็เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งเลยก็คือผมต้องการให้คนดูเนี่ย มาดูแค่ reaction ของผมเท่านั้นนะครับผมจริงๆผมอยากจะ ใส่ไว้แค่หน้าของผมด้วยซ้ำนะครับผมแต่ว่าอารมณ์คนดูมันจะไม่ได้เท่านี้นะครับผมแต่ผมอะอยากให้มาดู reaction ของผมแค่นั้นไม่ต้องไม่อยากให้มาดูการ์ตูนผ่านทางช่องของผมเข้าใจที่ผมจะสื่อใช่ไหมครับผมลิงก์ผมก็ทิ้งไว้ที่ด้านล่างแล้วนะครับถ้าใครอยากจะไปดูนะครับผมผมทิ้งลิงก์ Netflix เอาไว้แล้วแต่ว่ามันก็มีในโมสูใช่ไหมแล้วก็ในบิลิบิลิหาดูเอาเลยครับผมตามที่ต้องการนะครับผมถ้าจะดูการ์ตูนนะครับผม ไปดูทางช่องทางที่ผมแนะนำไปนะครับผมอย่ามาดูผ่านทางช่องของผมช่องของผมแค่ reaction เท่านั้นโอเคนะครับผม เอาล่ะผมรู้สึกว่าผมพูดมากเกินไปละ ไปเราไปดู reaction กันเลยครับไม่สนุกดีว่ะเรื่องนี้
ไม่เห็นจะเข้าใจเลยครับคุณจะยอมรับหรือไม่แต่ผมก็ชื่อทาคาคุระเคน
ตอนที่หนึ่งมันเล่าเรื่องเร็วแต่แม่งแบบ โคตรแบบเข้าใจหมดทุกอย่างเลยนะเว้ย
ทำโคตรดี
อืม
<chuckles>
แย่แล้วคำสาปมันคุณเอกเซรีบใช้พลัง
โอ้ <chuckles>
<laughs>
<laughs>
เรื่องนี้ไม่โคตรฮาเลยเนี่ย โอ้ยเชี่ย เว้นเตียก
งั้นมาตั้งกฎสักหน่อยแล้วกัน ชื่อของนายคือสิ่งต้องห้าม
อ้าว
ครับผม
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ไอ้เรื่องนี้แม่งสนุกดีวะ
สำคัญกับสถานการณ์นั่นคือชื่อ
พูดชื่อปุ๊บเซียนเลย แต่มาโดนเอาหามออกไปมัน พระเอกมันเงียนอยู่เหรอวะ
ชอบเรื่องออกเขาหรือสิ่งลี้ลับ
อ๋อมันมันไม่ได้โดนเอาไข่ไปใช่ไหม
งั้นเรียกโอคารุนแล้วกัน
โอคารุนเหรอ
หรือมันโดนไปหมดเลยทั้งพวงทั้งหำ
ถ้าพูดชื่อนั้นขึ้นมาเมื่อไหร่นายตายแน่
โดนเอาไปแค่หำอ่ะไม่ได้เอาไข่ไป
อ๋อมันเลยนี่ได้อยู่
เรียกว่าชื่อนั้นเลยเหรอครับมันชื่อจริงของผมนะครับ
<laughs>
นี่กล้าต่อใส่หน้าฉันเลยเหรอ
คนส้น คนส้นตีนที่ไหน
ชั่วจริงๆ
มันเป็นเพราะคุณอายาเสะเอาแต่กดดันผมนี่ครับ
<laughs> ไอ้เรื่องเหี้ยนี่มันสนุกดีวะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่มันเช้าแล้วนี่
สรุปพระเอกมันชื่ออะไรกูต้องเรียกมันว่าอะไร
โอคารุนก็ได้มั้ย
เรียกว่า
ฮะ
โอคารุน
โอคารุน
โอคารุน ไม่ใช่ทาคากุระเคนวะ
เออชื่อจริงแต่ว่านางเอกรับไม่ได้นะ เลยตั้งตั้งให้ใหม่
ยายฉันน่ะเข้มงวดกับผู้ชายเพราะงั้นระวังด้วยนะแฟนเก่าฉันโดนซัดจนอาการโคม่าด้วย
โอคารุน
เอ๊ะเดี๋ยวสินี่คุณเพิ่งมาบอกตอนนี้เหรอครับ
จริงวะ อุ้ย
อุ้ย
ไอ้ของเข้าของเข้าโดนของ อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวสินี่มันอะไรเนี่ย
อืมอืม
เดินเข้าปุ๊บไอ้เหี้ยเหมือนประตูวัดบ้านเราอะที่มันจะมีพระอยู่ข้างบนอะเอาเอาไว้กันผีอะ
ตรงไหน
เชี่ย ปักเชื่อแผลยันเผาแม่ง
เจ้านี่เหรอ
แต่กูนึกว่าพระเอกจะใช้พลังของวิทยาศาสตร์หรือเอเลี่ยนนะมันใช้พลังของไสยศาสตร์นี่หว่าพระเอกอะ
โอเค ลองเข้าไปดูสิ
แบบนั้นจะไม่เป็นไรแน่เหรอครับ
ถ้าไม่อีกรอบก็แค่พาไป
เพราะว่านาง
นางเอกแม่งใช้พลังจิตแทนนะ
ชั้นสำรองเหมือนเดิมไม่ต้องห่วงนะ
ไม่ เออแต่นางเอกมันมันก็ยังถือว่าเป็นพลังของผีอยู่อะ กูนึกว่าพระเอกจะได้พลังจากเอเลี่ยนมาอะไรอย่างเงี้ย
ฉันจะเปลี่ยนเสื้อผ้าช่วยปิดประตูที่
โอ้โหห้องโคตรฟิงฟังเลย
ได้ครับ
งามงามไปหนึ่งได้ไหม
คุณอายาเสกครับคำสาป
อ๋อเปลี่ยนไม่ได้นะ
เดี๋ยวสิปล่อยพรวดพลาดเข้ามาสิยะ
คุณเรนเซครับคำสาป
เข้ากำแพงเดี๋ยวนี้เลย
คุณเรนเซครับคำสาป
ครับขอโทษครับ
โอ
หลังแตกไป้กี่รอบแล้ว
ยน่ารำคาญชะมัด
เวลามึงจะขี้มึงต้องอยู่ด้วยกันนะแบบเนี้ย
ขอฉันดูไอ้นั่นหน่อยสิ
เอ้า
ยายแก่เทอร์โบก็บอกไว้นี่ว่านายถูกชิงไอ้นั่นไปถึงได้ถูกสาปน่ะ
เออ
หืม
ไม่มี
ว้ายพูดจริงปะจ๊ะน้องชายหายไปไหนอะขอดูหน่อยสิ
เอาให้ดูก็แย่แล้วนี่คุณโง่หรืองี่เง่ากันแน่
มันแย่ตรงไหนก็ไม่มีแล้วนี่
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่ามีหรือไม่มีนะครับ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยขี้งกเกิน limit ไปมั้ง
นี่มันแย่ที่สุดเลยแล้วแบบนี้จะทำยังไงครับมันหายไปแล้วนะ
หำหาย
อย่าพูดเหมือนว่าฉันเป็นคนผิดจะได้ไหมอะ
ครับ แต่คนที่ท้ามันก็คุณนี่ครับ
หอเดิมทีฉันก็ไม่ได้สนใจเรื่องลี้ลับของนายแต่แรกแล้วต่างหากแล้ว
เริ่มโจรกันเลยจ้ะ
นายต่างหากที่เข้ามาคุยแล้วก็หาเรื่องกันตรงๆอะ
รู้สึกผิดจริงวะเนี่ย
ผมก็แค่ไม่อยากจะพลาดโอกาสไปนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าตัวผมอยากมีเพื่อนมาตลอดเลยนี่นะ
เชี่ย
ผมก็เลยคิดว่าจะไม่ยอมพลาดโอกาสที่จะมีเพื่อนไป
บทจะหล่อแม่งก็หล่ออะไรจะเนี่ย
ก็เลยพยายาม
อ๋อมันพยายามมันมันพยายามมันมันคือ
ชวนคุยแบบเอาเป็นเอาตาย
นั่นคือวิธีการหาเพื่อนของมัน เออ
วางหนังสือไว้
แต่ว่าสุดท้ายแล้ว
อืม
เหมือนว่าโลกของผมกับคุณอายาเสะมันต่างกัน
เชี่ย
คุณก็กลับไปเมินกันเหมือนเดิมก็ได้นะครับ
เจ็ดแค่เขาพูดไหม
นิสัยแบบนั้นของนายนั่นแหละที่น่ารำคาญ ตัดสินคนอื่นตามใจชอบ
ไอ้ไงคำพูดเลยคนอะไร
อย่างเอาตามใจ ที่นายไม่มีเพื่อนสักคน เพราะว่านายถอยออกจากคนอื่นเองมากกว่า อย่าพูดว่ากลับไปเมินกันเหมือนเดิมเลยนะ มาเมาเรื่องลี้ลับเหมือนคนปกติด้วยกันเถอะ
เชี่ย เชี่ยร้องไห้ มีเพื่อนเหรอ
ตอนนี้นี่พูดอะไรบ้างเด้ อ๋อจิ้มจิ้ม
อ่ะจิบจิบ
ยายขี้เร
เอาไปหา
เมื่อกี้นายพูดอะไรออกมาได้กลัว
คุณอายาเสะต่างหากไม่ละเอียดอ่อนเลยผู้จ่าแทบใจยันจึงไม่มียัน
มันเขินนะมันเขิน
แล้วนายละเอียดอ่อนนักเหรอ
อยู่ดีๆก็ด่าแล้ว
ไว้สำหรับวิญญาณร้าย
อ๋อ
สวยแล้วเป็นเพราะดึงยันออกมานี่เอง
โอ
แค่ดึงออกมาแป๊บนึงคงไม่เป็นไรเนอะ
้ ลืมไปติดคืนนี้อ่ะ ไอ้ผมไปอีกแม่งตีเดี๋ยวมาทรงแนวจริงกูชอบนะ
<laughs> เราไม่เป็นนานเลยนะ
เออกูชอบตรงมันเป็นนานเนี่ยแหละ อันนี้เอเลี่ยนปะเนี่ย
งานงอกแล้วไงเอาเป็นว่านายออกไปนอกเขตแดนก่อนแล้วกันนะรีบไปทางนั้นเร็วเข้า
หรือผี
คุณอายาเสะครับ
อะไรเล่า
ออกไปไม่ได้ครับ
โอ้มึงโดนอะไรเขียนแล้วมึงอาร่ามสูงสอนมากแล้วปะเนี่ย
พวกเราโดนขังไว้ในกำแพงแล้วครับ
เสาโทริอิ ตอนนี้น่าจะแปะยันได้นะ
เออ
รอเดี๋ยวก่อนสิครับจะแปะยานตอนนี้ไม่ได้นะครับ
ทำไมเล่า
สาวโทริอิโดนฝังไว้ในกำแพงครับ
อืม
แบบนี้ผมก็ออกไปนอกเขตแดนไม่ได้สิ
จะทำยังไงดีเนี่ย
มึงโดนเผาต้องเป็น
แปะยันที่ประตูนี้เท่านั้นนะ
คือเป็นแบบนี้พวกเรามีหวัง
ฮะ
มันต้องแปะยันที่ประตูนี้เท่านั้นหรือเปล่า
อืมมันคงงั้นแหละ
นี่อะไรอ่ะ
อุ้ยเชี่ย
นี่มันงานงอกของแท้เลยนี่นะ
คุณอายาเสะครับ
เออเออเออ
ช่วยช่วยผมด้วย
เป็นอะไรไปนะโอคารอนทำใจดีๆไว้นะ
เชี่ย
เลือดไหลอ่ะ
เฮ้ยมันโดนอะไรอ่ะโดนของเหรอ เชี่ย
อ๋อ
อารามสงสารมากมึงเห็นมันน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
หมอกสีดำ
เดี๋ยวมันก็เฮ
อ๋อเจ้านี่แน่
เฮ เฮ้ย อืม อันนี้ผีเหรอหรือเอเลี่ยน <laughs> ขาดเลยทุกคนละออกเป็นงี้เหรอ
ดูนะ
อะไรวะ น่าจะผีแหละน่าจะผีแหละอันนี้ มั้ง อุ้ย เชี่ยผีส้นตีนเหี้ยอะไรเนี่ย เย็ดแม่งโคตรเท่เลย
เออ
อืม อืม
ฮะ
<laughs> อย่าเป็นคนเท่ กูเชื่อกูทำภาพกูเท่เลยอ่ะ กูใหญ่จริงๆอ่ะ แม่ ผีอะไรกูพยายามสังเกตดูอยู่ ซูโม่ผีซูโม่ ยอนดะ
ผีซูโม่แล้ว
อืม เอ้า ทำไมมีแต่คนอยากเอาหำพระเอกเนี่ยหรือหรือหรือไงเนี่ย โคตรแม่งเลย เรื่องเชี่ยนี่มีแต่คนต้องการคุยเหรอ
มันวิญญาณร้ายแบบไหนกันเนี่ย เอาว่าแต่นี่นายมีไอ้นั่นอีกอันเหรอ
จะไปมีได้ไงล่ะครับไอ้นั่นมันมนุษย์ต่างดาวนะครับ
<laughs>
ฮะ
ไม่ผิดแน่ครับ
เอาเหรอ
แผงคอนั่นมันคือสัตว์ประหลาดแฟลตวูดครับ
ต่าง
มันถูกพบเห็นในเมืองแฟลตวูดที่อเมริกาเป็นครั้งแรก
เอาเหรอ อ๋อนี่ผีเมกาเหรอ
และมีการพบเห็นในจังหวัดยามานาชิในญี่ปุ่น
อ๋อเอเลี่ยนเมกา
รู้จักกันในฐานะมนุษย์ต่างดาวสูงสามเมตรครับ
งั้นเสียงกริ่งที่ดังนั่นล่ะ
อ๋อ อันนี้คือมนุษย์ต่างดาวเหรอ
แปลว่าของ ตอบสนองต่อมนุษย์ต่างดาวงั้นเหรอ
ไอ้นี่เนี่ยนะ
มีผลสำรวจว่าคนที่มักจะเจอผีบ่อยๆจะเห็น ยู เอฟ โอ บ่อยๆตามไปด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม โอ้ สรุปมันคืออะไรเนี่ย
สรุปคือผีกับมนุษย์ต่างดาวอาจจะมีบางสิ่งที่เป็นจุดร่วมกันอยู่ก็ได้ครับ
อ๋อ
เสียใจกับมนุษย์ต่างดาวเมื่อวานเห
สรุปให้กูละ
คือเอเลี่ยนนั่นแหละแต่ว่าเอเลี่ยนกับผีเรื่องนี้มันแบบ
รอขี้เตือนเป็นบ้าเลยเว้ย ถ้าไม่รีบหาทางจัดการกับเจ้านั่นได้ตายเพราะหมอก
ใกล้กันนะ
อืม
ใกล้ๆกัน
พิษแน่ แต่ถ้ายังยับยั้งคำสาปของโอคารุนเอาไว้ก็ใช้พลังเหนือธรรมชาติไม่คล่อง
ไอ้เหี้ย
คุณอายเสกครับ
ด้วย
อ้าว
<laughs> แก่ที่มาอีกแล้ว โอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย โอ้
โอ้ยอยากจะบ้าตาย
อ๋อ ใหญ่แก่อยากออกเหรอโอ้
เฮ้ย
เอ้า
มือ
<chuckles>
มือหลอกวิญญาณเหรอ
อ้าว
โถ่เฮ้ย
อะไรอ่ะ ได้เวลาเท่แล้วอ่ะ
ผมจะออกไปสู้เองครับ
เชี่ยมาแล้ว
ช่วยปลดปล่อยคำสาปให้ผมด้วย
มาแล้วว่ะพระเอกกู
จู่ๆเป็นอะไรอ่ะ
สู้เลย
ถ้าเป็นมนุษย์ต่างดาวนะผมไม่กลัวหรอก ช่วยปลดปล่อยคำสาปแค่ช่วงร่างกายแล้วยับยั้งเฉพาะส่วนหัวได้หรือเปล่าครับ
<laughs> แต่เป็นมนุษย์ต่างดาวเลยผมไม่กลัวหรอก อ๋อ
โอ้ย
เหี้ยผีซูโม่ไอ้เหี้ยเอเลี่ยนซูโม่
แม่งไม่มีเวลาให้คิดเลยอ่ะ <chuckles>
<laughs> ไอสัตว์เอเลี่ยนส้นตีนเลยเนี่ย
ถึงนายจะพูดเหมือนมันง่ายแต่ฉันยังใช้พลังได้ไม่ชำนาญพอนะ
แต่ถ้าโชคดีก็จะควบคุมพลังยายแก่ได้นะครับ
จะทำได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยอะ
อืม
ขอร้องละครับ
<laughs> ฟังกูหน่อยเถอะ อืม เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เอามาเหมือนเดิม
คุณอายเซมันจะตืบเราแล้ว
<laughs>
เร่งมือเข้าสิครับ
โอ้ยบอกซูโม่สเตนเนี่ย เออ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยจะเก๋โคตรเท่โอ้ร่างนี้ไงที่เห็นในเพลงอ่ะ
อืม
เจ้าโคตรเท่เลยสัตว์พอไม่เป็นยายแก่แล้วอ่ะ
สุดยอด พลังมันเอ่อล้นออกมาเลย
เอาเปลี่ยนคนเลยบ่
เปลี่ยนเสียงเลยอะ
เปลี่ยนเสียงเลย
หดหู่เลยวะ
โว้นิสัยหน้ามือเป็นหลังเท้า
ก็มีสติสัมปชัญญะชัดเจนอะนะ แต่มันก็รู้สึกจอยสุดๆด้วย
<laughs> อะไรวะ
แล้วทำไมต้องพูดจาแบบนั้นด้วยอ่ะ
โคตรเท่เลยเนี่ย
โอ้โอ้โทษที พอดีผมมันอ่อนหัดนะ
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าพูดแบบนั้น
<laughs> ใจใจหวั่นไหว
คนอย่างผมเนี่ยนะหายหายไปจากโลกนี้ได้ก็คงจะดี
เลิกพูดจาแบบนั้นสักที
<laughs> ไอ้มันยังคงความฮาไว้อยู่ดิ
งั้นขอไปลุยหน่อยแล้วกัน
จุดแค่
ถึงมันจะล้มเหลวอยู่ดีก็เถอะนะ
โอ้มันเป็นไม่มั่นใจในตัวเองนี่หว่า
แต่เหมือน
ชึบ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษครับ ไม่ดีว่ะ นี่มึง
ร่างกายเคลื่อนไหวตามสัญชาตญาณเลยวะ
ยัดแค่
นี่น่ะเหรอพลังของยายแก่เทอร์โบ
โอ้
หดหูโคตรเลยวะ
ยัดแค่
มันเท่ยังวะ
เออมันโคตรเท่เลยอ่ะมันโคตรเท่
ไอ้เหี้ย
เร็วมากทำแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
เลย นิสัยมันไม่ได้ act คือมันพยายามจะ act อะแต่นิสัยมันมันอีกแบบนึงอะเข้าใจปะ
ยอดเลย
โคตรเท่เลย
แบบนี้อาจจะสู้ไหวก็ได้นะ
พลังจะแก่เทอร์โบ เจ็ดแค่ เอ้า
เดี๋ยวสิจู่ๆเป็นอะไรของนายเนี่ย
อะไรวะ โดนคำสาปเหรอ ชิซูโม่ อ้าว นี่เท่ได้ไม่นานเลยตัด เหยียบย่ำ
ใช่แล้ว
เหยียบแค่ส่ง
ไม่เป็นไรนะ
มันแพ้นะเมื่อกี้นะ
ขอโทษครับคุณอายาเสะ
เป็นนักซูโม่หรือเปล่า
เออเป็นสิมันก็
ไหลนะครับ
ถ้าเกิดทำให้มือของเจ้านั่นแตะพื้นได้
ดูกู
พวกเราจะชนะหรือเปล่า
อ๋อเหมือนเหมือนวิธีแก้คำสาปของผีเลยเนาะ
คุณอายาเสะ อัจฉริยะจริงๆ
แบบต้องเอาของเอาอะไรมา
เออฉันรู้
แค่รอบเดียวก็น่าจะถึงขีดจำกัดแล้วนะครับ
วางอะไรอย่างเงี้ย
โอคารุนก็เล็งไปที่ขามันนะฉันจะใช้พลังเหนือธรรมชาติทำให้มันล้ม
เจี๊ยโคตรเท่เลย
เอ้ยหดหูจังเว้ย
โอ้ยหดหูจังเว้ยเฮ้ยหดหูจังเว้ย
ด้วยอย่าลืมหนุนหลังฉันนะ
น่ารำคาญเว้ย
ไม่เท่ว่ะ เรื่องเชี่ยอะไรเนี่ยไม่โคตรเท่เลยอ่ะ เฮ้ย จับแม่ใจสปีดไง โอ
ทน้ไม่ไหวแล้ว
อืม
อันนี้มันพุ่งเข้าไปชนเลยนี่หว่ามันไม่ได้ต่อยเลยเลยมันพุ่งเข้าตัวไปชน
พุ่งเข้าไปชนเลย
เออ
อยากจะบ้าตาย
โอ้เดี๋ยวสิ
โทษนะคารุน
เอา คนแรกเลย พูดจริงด้วย
ชัยโยมือมันสลายไปแล้ว
เป็นนักซูโม่
เป็นไปตามที่คาดไว้เลยครับ
อืม What
เฮ้ย
ไอสัตว์
ไม่จริงนะ
หนีไปครับคุณอายาเซะ
อุ้ย ไอสัตว์เอ้ย
อุ้ยโดนแก๊ป
ดูดแก๊ปโอ้โหนั่นผู้หญิงนะอือหือ
<laughs>
อือหือโดนเต็ม
คุณอายาเซครับ
ดันมี
นิ่งเลยนิ่งเลย
ดันมีความเท่าเทียมอะ
เออโคตรชอบอ่ะ
<laughs>
โอ้นิ่งเลยเมื่อกี้
แย่แล้วแบบนี้แย่ของแท้เลย
เอา เอา
มาละยายสปีดกูมาละ
คืนร่างเดิมแล้ว
เอา
ให้ตายสิต้องคอยดูแลอยู่เรื่อยเลย
เชี่ย
ไอ้มนุษย์ต่างดาวซูโม่ แกน่ะมือแตะถึงพื้นแล้วนี่หว่า มันขี้โกงนะเว้ยไอ้สันเลว
คุณอายาเซครับช่วยปลดปล่อยคำสาปอีกทีนะครับร่างผมจะเป็นยังไงผมก็ไม่แคร์หรอกครับ
ฉันจะเป็นคนจัดการไอ้บ้านี่เอง คอยดูให้ดีล่ะโอคารุน
เออ
ไอ้หน้าไหนมันขี้โกงเนี่ยฉันอภัยให้ไม่ได้หรอกนะ
เอาไม่ชอบคนขี้โกง
นี่คุณพูดอะไรนะครับ
บังอาจมาทำให้ฉันโมโหได้นะไอ้มนุษย์ต่างดาวกระจอก
มึงต่อยซ้ำเลยโว้ย
หยุดนะ
โอ้
ไม่ได้ผล
ช่วยปลดปล่อยคำสาปของผมเถอะครับ
โอ้โหรอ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 โอ้โหผู้หญิงกูโดน
ไอ้เหี้ย
ทนไปมากกว่านี้ผมจะตายเอานะครับ
กระทืบแล้วแบบ โอ้โหมึงยังทนได้ยังไงวะ
แบบนี้แหละดีแล้วล่ะ ความลึกระดับนี้แหละดี
มันยอมโดนต่อย
ถ้าขุดจนลึกขนาดนี้ ก็เท่ากับว่าอยู่นอกเขตเสาโทริอิงั้นใช่ไหม
อ๋อเจ๊เจ๊ ที่ฉลาดว่ะ ไอ้เหี้ยเหมือนโจโจ้เลยฉากเนี้ย คล้ายๆเหมือนโจโจ้ภาคสี่เลย โอ้ยเก้จะก็เท่อะ อืม โอ้ แม่งคือยอมโดนต่อยให้ทะลุไปไอ้เหี้ย แม่งควรเป็นงานของผู้ชายนะแต่นี่ทำเองแล้วแม่งโคตรเท่เลยอะ เรียบร้อยทีนี้
เออ
นี่สิวะ นี่สิวะการ์ตูนน่ะ
กลับมาแล้ว
นี่สิวะการ์ตูนน่ะ ทั้งคุยทั้ง action ต้องอย่างนี้สิวะ
เรารอดแล้ว โอคารุนเรากลับมาแล้วล่ะ
มันต้องรอให้ถึงภาคใหม่ไหมเนี่ยกูถามแค่เนี้ยมันต้องรอให้กูรอถึงภาคไหนกูสนุกแล้วแค่เนี้ยสองตอนเนี่ย
ฉันนึกว่าจะตายกันแล้วซะอีกอะ
แค่นี้กูโคตรสนุกแล้วเว้ย กูต้องรอไปถึงเกาะอะไรนะเกาะมดมึงไหมเนี่ย
คุณอายาเซครับคำสาปมัน
แม่งเลย
อยากจะบ้าตาย เออแย่แล้ว
เอ๊ะคุณอายาเซตั้งสติไว้ก่อนสิครับคุณอา
มันน่าทึ่งมากที่มึง
โอ้โห
ยาเซ
ที่มึงไม่ตายอ่ะ อุ้ย เอากระดูกหักมา เว้ย โอ้คือคือคืออายาสิล้มเลยก็ไม่ได้เลย โอ้โหคุณยายสปีดกู
เอา
อืม
คุณยาย
ว่าเลยทีนี้ อ่ะจบแล้ว ไปเลิกดูเลย
เฮ้ย
เลิกดูเลยดีกว่า ไม่ดูละไปปิดแล้วจบ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
ดูก่อน
เดี๋ยวอะไร